เรากำลังถูกปลูกฝังให้เราเนี่ยนะครับพิจารณาคนอื่นมากกว่าพิจารณาตัวเอง ตอนนี้เด็กหลายๆคนนะครับมักจะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางแล้วโทษระบบโรงเรียนโทษครูบาอาจารย์โทษแม่งทุกสิ่งผมถามนิดนึงว่าการศึกษาในประเทศไทยที่มึงบอกว่าไม่เคยมีความเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ย แล้วทำไมแต่ก่อนผู้ใหญ่เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ ทำไมพ่อแม่มึงสามารถวางรากฐานจนเลี้ยงดูมึงได้ทั้งๆที่เทคโนโลยีก็ไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้กูถามมึงนิดนึงนี่เพราะอะไร พ่อแม่บางคนจบป เจ็ด พ่อแม่บางคนจบป สี่แต่สามารถที่จะ วางรากฐานให้ลูก นะฮะเรียนจบปตรีปโทปเอก แล้วให้ลูกมาปากดี กับพ่อแม่ให้ลูกโตมาเถียงแม่มึงคิดว่าพ่อแม่เหล่านั้นเขาทำได้ยังไง ทั้งๆที่ทุกวันเนี่ยแม่งมีเทคโนโลยีต่างๆมากมายแต่ก่อนพ่อแม่ต้องไปเช่าที่ขายผัก ขายขนมขายข้าวแกง แต่ทุกวันเนี่ยเทคโนโลยีมันไม่สามมันมันสามารถทำให้มึงไม่ต้องเช่าที่ได้ มึงสามารถเปิดช่อง TikTok มาได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท นะฮะแล้วคนผ่านช่องเนี่ยผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเนี่ย มึงสามารถขายของได้โดยที่มึงไม่ต้องลงทุนซื้อของเลยแม้แต่บาทเดียว มันมีหนทางและโอกาสต่างๆมากมาย ซึ่งได้เปรียบกว่ายุคพ่อแม่ในสมัยนั้น ทำไมพ่อแม่แต่ก่อนเขาทำได้เคยวางเป้าหมายในชีวิตหรือยังว่ามึงต้องการอะไรไอ้สิทธิเสรีภาพที่มึงเรียกร้องเนี่ยมันคืออะไร แล้วมึงได้มาแล้วจะยังไงต่อ มึงไปหวังเงินเดือนสวัสดิการภาคลงภาครัฐต่างๆเนี่ยแล้วถามว่าถ้ามึงไม่ทำงาน แล้วรัฐจะเก็บภาษียังไง รัฐต้องเอาเงินมาจ่าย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 มึงเนี่ยแล้วมึงไม่ทำงานแล้วเขาจะเก็บภาษีจากใคร คนที่จ่ายภาษีจริงๆอยู่ในระบบแม่งมีแค่สี่ล้านคน ทำไมลุงตู่ต้องถึงลงทุนวางโครงสร้างพื้นฐานต่างๆก็เพื่อให้ต่างชาติเขาเห็นโอกาสในประเทศไทย แล้วเขาลงเม็ดเงินลงมาแล้วก็เก็บภาษีตรงนั้นเพราะเขาไม่สามารถหวังภาษีจากไอ้พวกมึงแล้วก็ไปอ้างว่าแวตแวตแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วมึงก็ไปบอกภาษีกูตะโกนใส่รถพระที่นั่งบ้างตะโกนใส่ขบวนเสด็จบ้างคำถามคือมึงรู้ไหม ว่าสถาบันเขาจ่ายภาษีเท่าไหร่ ปีปีหนึ่งสองสามพันล้านเนี่ย มากกว่าทุกคนที่มึงรวมตัวกันมาลงถนนอีกมากกว่าไอ้พรรคก้าวไกลทั้งพรรคอีกอีกควายคำว่าพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรคือเศรษฐกิจมึงอ่ะ มึงต้องใช้เงินแบบพอประมาณตามศักยภาพเศรษฐกิจหรือกิจการการเงินในตัวมึงที่มึงหามาได้เช่นมึงหามาได้วันละล้านมึงใช้วันละห้าแสนก็ไม่มีใครว่าอะไรควาย พอเพียงคือใช้แบบพอประมาณใช้แบบรู้ศักยภาพในการหาเงินของตัวเองว่ามันมีเท่าไหร่ นะฮะไม่ใช่ว่าให้มึงต้องไปปลูกข้าวแต่ถ้ามึงไปปลูกได้มันก็ดีนั่นคือการที่เอาชนะวิกฤตเศรษฐกิจได้คือการที่หาเลี้ยงชีพได้ด้วยตนเอง และผลิตอาหารได้ เพราะเมื่อมันเกิดภาวะสงครามที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจการเงินเนี่ยไออาหารพวกเนี่ยมันจะเป็นทองคำที่แท้จริงให้มึง ทำไมเขาถึงรณรงค์ให้ทำเกษตรกรรม ทำไมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าถึงต้องวางรากฐานเรื่องโครงสร้างอาหาร เพราะเมื่อเกิดภาวะวิกฤตเกิดภาวะสงครามหรือโรคระบาดต่างๆอาหารมันจะแพงขึ้นเขาถึงเรียกว่าข้าวยากหมากแพง ตอนมึงติดตอนมึงน้ำท่วมติดอยู่บนหลังคาเนี่ยมึงต้องการทองคำต้องการเงินหรือต้องการอาหารนะครับประเทศไทยเป็นสุวรรณภูมิภูมิแปลว่าแผ่นดินสุวรรณแปลว่าทองคำ เป็นแผ่นดินทองคำแผ่นดินทองคำก็คือมีอาหารเต็มทุกพื้นที่ แต่มันจะมีนักการเมืองในอดีตบางคนเคยที่จะผลักดันจากเกษตรกรรมเป็นอุตสาหกรรม สุดท้ายแล้วมึงก็อุตสาหกรรมมาให้คนในประเทศแล้วก็สร้างรูปแบบให้คนแม่งเป็นหนี้ได้ง่ายขึ้นโดยการออกรูปแบบทางการเงินที่เรียกว่า ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือน เด็กมันก็เลยบอกว่าของมันต้องมี แล้วเด็กก็เลยใช้เงินที่ไม่ได้เรียกว่าพอเพียงคือเด็กเงินเดือน สามหมื่น แต่ไปผ่อนโทรศัพท์เงินเดือน ห้าหมื่น คือใช้เงินในอนาคตไปอีก สองหมื่น